กติกาการเล่นของเรานะครับ เริ่มจากการเตรียมการเล่นครับ ผู้เล่นเนี่ยจะมีอุปกรณ์การเล่นเนี่ยก็คือกระดานของตัวเองครับหมากของตัวเองครับ แล้วก็มีการ์ดที่เป็นของกองกลาง มีเงินที่เป็นของกองกลาง แล้วก็กระดานที่ใช้ร่วมกันครับ เริ่มเกมนะครับ ผู้เล่นทุกคนจะได้คนละ หมื่น บาทครับ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้รับการ์ดเริ่มต้นเนี่ยคนละ ห้า ใบ และต้องสุ่มการ์ดพนักงานครับสองใบจากในกองครับ เลือกเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นครับในการเริ่มต้นที่เหลือเนี่ยต้องเก็บเข้ากองครับ ในการหาผู้เล่นคนแรกนะครับ เราจะสุ่มจากกองการ์ดตัวละครครับ ใครได้การ์ดที่มีมูลค่าสูงที่สุดเนี่ยจะได้เริ่มก่อนครับลำดับการเล่นครับหนึ่งครับ ช่วงจั่วการ์ดครับ ผู้เล่นเนี่ยจะจั่วการ์ดให้มันมือให้ครบ ห้า ใบครับ หากมีไม่ครบเนี่ยก็จั่วให้ครบ ห้า ใบ หากมี สอง ใบอยู่แล้วก็จั่วเพียงแค่ สาม ใบครับ จากนั้นครับคิดรายได้จากตึกทั้งหมดของเราครับ และความสามารถของพนักงาน ช่วงต่อมาครับคือช่วงลงทุน ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถใช้เงินที่ได้มาเนี่ยครับในการซื้อตึกโซนที่ตรงต้องการได้ครับจำกัดเพียง สอง ตึกต่อรอบ ช่วงแรกครับผู้เล่นทำการจั่วการ์ดให้ในมือเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ใบครับ ไม่ว่า turn ที่แล้วเนี่ยจะใช้ไปกี่ใบเราก็จะจั่วให้ครบ ห้า ใบครับ ต่อมาครับคือคิดรายได้จากตึกทั้งหมดครับและความสามารถของพนักงานทำให้เราเนี่ยจะได้รับเงินในช่วงในช่วงนี้ครับ มาช่วงที่สองครับคือช่วงลงทุน ช่วงลงทุนผู้เล่นเนี่ยจะใช้เงินที่ได้รับมาเนี่ยในการซื้อตึกในโซนที่เราต้องการครับจำกัดได้เพียง สอง ตึกต่อรอบเท่านั้น ถ้าหากมีความสามารถของตัวละครก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับ หมายเหตุครับสามารถซื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับตามจำนวนเงินของเรา ช่วงที่สองครับคือช่วงลงทุน ผู้เล่นสามารถใช้เงินเนี่ยซื้อตึกในโซนที่เราต้องการได้จำกัดเพียง สอง ตึกต่อรอบเท่านั้นครับหากไม่มีความสามารถของตัวละคร ก็จะไม่สามารถลงได้มากกว่านี้ครับช่วงที่สามครับคือใช้การ์ด action ผู้เล่นเนี่ยสามารถลงการ์ด action ในช่วงนี้ เพื่อที่จะสามารถโจมตีผู้ต่อสู้ได้ครับ สามารถใช้ turn ละหนึ่งใบเท่านั้นครับหากไม่มีความสามารถของตัวละคร แล้วก็หมายเหตุครับใน turn แรกของผู้เล่นจะไม่สามารถใช้การ์ด action ได้ และหลังจากจบทั้งหมดแล้วเนี่ยคือช่วงสุดท้ายครับคือช่วงจบ turn เมื่อเราจบ turn แล้วเนี่ยผู้เล่นจะสามารถเก็บการ์ดไว้บนมือได้แค่ สอง ใบครับและการ์ดที่เหลือเนี่ยต้องทิ้งกองครับต่อมาคือช่วงพิเศษครับทุกๆสามทุกๆรอบที่ สาม ห้า เจ็ด เก้า เราจะมีอีเวนต์ครับโดยผู้เล่นคนแรกของเกมเนี่ยจะต้องเป็นคนสุ่มการ์ดอีเวนต์ขึ้นมา หนึ่ง เหตุการณ์สุ่มมาแล้วเนี่ยและมันจะอยู่จนกว่าจะถึงอีเวนต์รอบต่อไป ก็คือถ้าสุ่มได้รอบที่ สาม รอบมันก็จะอยู่จนถึงรอบที่ ห้า ครับถ้าสุ่มรอบที่ ห้า ก็อยู่ถึงรอบที่ เจ็ด ครับต่อมาครับพื้นที่การลงทุนครับพื้นที่การลงทุนเนี่ยจะแบ่งตึกออกมาทั้งหมด สาม ประเภทครับโดยจะมีโซนนอก ค่าก่อสร้าง สองพัน ต่อตึก สร้างรายได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ต่อตึกครับ โซนกลาง ค่าก่อสร้าง สามพัน ครับและสร้างรายได้ สองพัน ครับโซนในสุดค่าก่อสร้าง ห้าพัน และสร้างรายได้ ห้าพัน ครับแต่โซนในสุดเนี่ยเราจำเป็นต้องมีผู้จัดการก่อนนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกการก่อสร้างได้ วิธีการคิดคะแนนครับ เมื่อผ่าน turn ที่ สิบ ไปแล้วเนี่ยผู้เล่นจะต้องทำการนับสินทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองครับ โดยตึกที่อยู่โซนนอกสุดเนี่ยจะได้ตึกละ หนึ่ง คะแนนครับต่อ หนึ่ง ตึก โซนกลาง ตึกละ สอง คะแนน โซนในสุด ตึกละ สาม คะแนน และเงินของผู้เล่นครับ ห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง คะแนนครับ สมมุติผู้เล่นมีทั้งหมด ห้าหมื่น บาท ผู้เล่นก็จะได้รับ สิบ คะแนนครับ นำทั้งหมดนี้มารวมกัน ผู้ที่ได้คะแนนเยอะสุดคือคือผู้ชนะในเกมนี้ครับ กฎเพิ่มเติม หนึ่ง การ์ดทุกใบที่ถูกใช้งาน หรือถูกทำลายให้ส่งกลับเข้ากองเสมอครับ สอง หากมีการ์ดใบใดกลับเข้ากอง ให้มีการสับกองเมื่อจบ turn ครับ สาม หากต้องการจั่วการ์ดตัวละครพิเศษต้องจ่าย หนึ่งพัน ต่อการจั่วหนึ่งใบ สูงสุดจั่วได้ ห้า ใบต่อ turn ครับ หรือคือจ่ายได้ ห้าพัน บาทต่อ turn นั่นเอง สี่ ผู้เล่นเนี่ยจะมีตึกเพียงคนละ สิบ ตึกเท่านั้นครับ เท่ากับว่าผู้เล่นเนี่ยจะสามารถลงได้สูงสุดเพียงแค่ สิบ ตึกไม่เกินกว่านี้ครับ ห้า ผู้เล่นที่ถูกทำลายตึกหรือถูกขายครับ ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับโทเค็นตึกคืนและสามารถลงใหม่ได้ครับ